อ่าโคราชได้ฟรีคิกนะคะ เข้าไหมลูก
เขายิงสวยนะ
ปัดได้ค่ะ เตะมุมต่อ
แต่สวยนะ ถ้าเข้าสวยเลยนะ
อืม อ่ะน้องผู้เล่นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะ เตะมุม
เขาฟาวเนี่ยล่ะเอ้ย
นอนเออนอนนอนไปนอนเงื่อน
รอ อ่ะอ่าโคราชเตะมุม
โอ้ย
อืม ไปไกลหน่อย ออกไหม อ่ะ
อืมอืม
อ่ะอ่ะ
เล่นเสียวเลยเนาะ
โคราชยังได้ลูกค่ะ เออ
เขา
โคราช โคราชได้ลูกโอ้ยเกือบสองศูนย์โอ้ยใจหายค่ะโอ้ยโคราช ตอนนี้ก็ประมาณนาทีที่ห้าสิบห้านะคะ สุรินทร์อ่ะอ่ะอ่ะ
จะบอลจะบอลจะได้ขวดเคี้ยวหรือเปล่าไอเสียงดีแท้
อ่ะ สุรินทร์ได้ทุ่มนะคะ อ่ะอุ้ย อ่ะ ลูกยังอยู่ที่สุรินทร์นะคะ อ่า อืม
เออ โอ้
อัดฉีดพันหนึ่งนะคะ
เออ
อ่า
แม่บ้านเลย
โอ้ไป ใจปั้มใจปั้ม
ติ้งสลาซอ
สุรินทร์ตีเสมอได้
ติงซาซอ
อัดฉีดพันหนึ่ง
ไหนโตใหญ่
นู่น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 แกนั่งตากแดดนะ
อ่ะ อ่ะลูก ได้ไหม
มันจับเวียงไหมน่ะ
อืม
กรรมการนี่ก็มองไม่ทันหรอกเนาะ
ตีกรรมการมึง
อ่ะ เตะมุมเอ้ยไม่ใช่เตะมุม
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
อ่ะ ยังยังยัง
เออใช่ใช่ใช่
ไปค่ะ
โอ้
เอา
ย
เอาสุรินทร์อ้าลูกสุรินทร์
เบาไง เตะเบาไง
โอ้ย
เออนอนอยู่นั่นแหละ นอนอยู่นั่นแหละ
อ่ะอ่ะลูกมาโคราช โอ้ย
นอนอย่างเดียว
อ่ะ
โอ้
เออเออไปนอนเฮือนคนเด้อ
โอ้
อ่ะ
โคราชเขามักนอนบอก
อืม
ชั้นห้าน่าจะนอนอีกไหม
ไม่น่าจะนอนได้แล้ว
อ่ะค่ะ
อ่านไปนอนสุริยานะ
เรียหยิบศพ
เออนะ
อ่ะ ได้ไหมคะ สุรินทร์สุรินทร์ได้
จุดโทษจุดโทษโอ้ยอะไรวะ
ไม่จุดโทษเนาะไม่ค่ะอะ
ยิงเตะมุมมั่ง
เตะ นอกกรอบไหม ไม่นอกกรอบ อยู่ในเขต อยู่ในเขตโทษไหม
ยิงให้
ไม่ไม่ไม่อ่า ได้เตะมุมเหรอคะอ่าเตะมุม
เอาเดี๋ยวมึงก็เอาลูกนี้แหละ
อ่าเตะมุมเตะมุม
เตะจะรุ่ง
เอาให้โกนอนเลยนะ เอาให้โกนอนเลย
อ่ะเดี๋ยวจะซูมนิดนึง
ดูโกเราออกมาจากครึ่งสนามแล้ว
เออ น้อง
โกกับหนหวยพ่อโก
อ่ะเตะมุมค่ะ เอาเอาทำยิงได้ไหมลูก เออผู้รักษาประตูจับได้เหมือนเดิมอ่ะ